ใครยังขัดเคลือบยางแบบวิธีเดิมๆด้วยฟองน้ำแบบนี้อยู่บ้างครับ อุ้ย และผลลัพธ์ที่ได้หรือปัญหาที่มันเกิดก็คือ มันขัดได้ไม่ค่อยทั่วถึงและคราบก็จะติดมือเราเหนอะหนะเหนียวอย่างนี้นะครับคลิปนี้ขอรีวิวแปรงเคลือบยางดำด้วยตัวนี้นะครับนี่อันนี้ได้มานี่ขนแปรงนี่ นุ่มมากเลยนะทุกคน มีที่จับนะครับแล้วก็มีที่เก็บให้เป็นระเบียบอย่างนี้ได้ด้วยนี่เก็บง่ายๆอย่างนี้เลยใช้เสร็จก็เก็บเข้าอย่างนี้นะครับไม่เลอะเทอะนะฮะวิธีใช้ก็ง่ายมากเราก็ใช้ร่วมกับน้ำยาที่เราขัดยางรถยนต์ของเดิมของเราได้เลยนะครับ เขย่านิดหนึ่งวิธีใช้ง่ายมากก็แค่เทน้ำยาของเราเนี่ย ลงในแปรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขัดได้เลยนี่ขัดอย่างนี้ได้เลย ขนแปรงนี่มันนุ่มมากนะมันเข้าถึงทุกซอกของตัวยางเลยนะทุกคน เนี่ยมันเข้าถึงทุกซอกของตัวยางเลยและที่สำคัญมันไม่เลอะมือด้วย มีที่จับนะครับจับง่ายนะครับ ใช้งานง่ายสะดวก เข้าถึงทุกซอกนะครับ นี่ใช้งานสะดวกมากคือลืมการใช้ฟองน้ำแบบเดิมๆได้เลยเพราะมันใช้ง่ายใช้สะดวกไม่เลอะมือจับถนัดมือด้วยนะทุกคนขนแปรงนุ่มทำให้ทาได้ทุกซอกของตัวยางอันนี้ผมชอบมากใช้งานเสร็จแล้วก็แค่เก็บเข้า <laughs> ผิดด้านเก็บเข้าอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองแล้วก็ยางที่ได้ก็จะเป็น เงาวับขนาดนี้เลยเข้าได้ทุกซอกทุกมุมใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนะครับสำหรับอันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยสามารถหามาใช้ได้น่าใช้นะราคาไม่แพงด้วยอันนี้แนะนำครับอ่ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ